ทีมสอบสวนคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา นำโดยพลตำรวจตรีประวีณ พงษ์สิรินทร์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ในฐานะหัวหน้าทีมสอบสวนในคดีนี้ ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบสำนวนคดี เพื่อเร่งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อให้สำนวนคดีมีความรัดกุมรอบคอบและแน่นหนามากยิ่งขึ้น โดยทำงานประสานร่วมกับอัยการ ซึ่งขณะนี้สำนวนคดีนี้มีมากกว่า 50 แฟ้มแล้ว และคาดว่าจะสรุปสำนวนคดีให้อัยการภายในสิ้นเดือนนี้ ด้านพลตำรวจตรีพุทธชาติ เอกฉันท์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เปิดเผยว่า วันนี้ศาลจังหวัดนาทวีอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีก 5 ราย ทำให้คดีนี้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว 89 ราย ควบคุมตัวได้แล้ว 53 ราย และอยู่ระหว่างการหลบหนีอีก 36 ราย สำหรับผู้ต้องหาคนสำคัญอีกราย คือนายณัฐภัทร แสงทอง หรือโกมิก เครือข่ายค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดระนอง ซึ่งถูกทางการพม่าจับกุมตัวได้ก่อนหน้านี้ ขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการประสานงานกับทางการเมียนมาเพื่อขอรับตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย